สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะสอนเรื่องคำลักษณะนาม ซึ่งอยู่ในคำนามชนิดที่ห้า ก่อนอื่น เราต้องมาเรียนรู้ความหมายของคำลักษณะนามก่อน คำลักษณะนาม เป็นคำที่บอกลักษณะและชนิดหรือประเภทของคำนามนั้น เพื่อจะให้รู้ว่าคำนามนั้นมีลักษณะอย่างไร มักจะเขียนอยู่หลังจำนวนนั้น หรือคำนามนั้น ซึ่งคำลักษณะนามแบ่งเป็นห้าประเภทคือ หนึ่ง ลักษณะนามบอกชนิด สอง ลักษณะนามบอกหมวดหมู่ สาม ลักษณะนามบอกสันฐาน สี่ ลักษณะนามบอกจำนวน ห้า ลักษณะนามบอกอาการ ครูจะแยกลักษณะนามแต่ละประเภทให้นักเรียนดู เรามาเรียนกันเลยนะคะ ลักษณะนามบอกชนิด คำว่าองค์ ใช้กับพระพุทธรูป เจดีย์ เทวดา เช่น พระพุทธรูปหนึ่งองค์ เจดีย์หนึ่งองค์ เทวดาหนึ่งองค์ คำว่าองค์จึงเป็นลักษณะนามของพระพุทธรูป เจดีย์ และเทวดาคำว่ารูป ใช้กับภิกษุ สามเณร นักพรตต่างๆ เช่น มีพระภิกษุสองรูป คำว่ารูปจึงเป็นลักษณะนามของภิกษุ สามเณร และนักพรตต่างๆคำว่าเชือก ใช้กับช้างบ้าน เช่น ช้างหนึ่งเชือก คำว่าเรือน ใช้กับนาฬิกา เช่น มีนาฬิกาหนึ่งเรือน ฉะนั้นคำว่าเชือก เป็นลักษณะนามของคำว่าช้าง และคำว่าเรือน เป็นลักษณะนามของนาฬิกา คำว่าตัว ใช้กับสัตว์บางชนิด เช่น สุนัข ลิง ช้างป่า เช่น มีลิงหนึ่งตัว คำว่าตัว ใช้กับสิ่งของบางชนิด เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ตุ๊กตา เช่น เก้าอี้หนึ่งตัว ตะปูสองตัว เป็นต้น ต่อไปนะคะคำว่าเล่ม ใช้กับเข็ม ดาบ เกวียน สมุด หนังสือ เทียน กรรไกร เช่น เกวียนหนึ่งเล่ม เทียนสามเล่ม กรรไกรหนึ่งเล่ม เป็นต้นคำว่าคัน ใช้กับร่ม ธนู ช้อน เบ็ด รถยนต์ เช่น มีรถยนต์หนึ่งคัน มีร่มหนึ่งคัน มีเบ็ดหนึ่งคัน ไว้ตกปลา เป็นต้นคำว่าปาก ใช้กับเครื่องมือจับปลาบางชนิด แห อวน สวิง เช่น แหหนึ่งปากอยู่บนไม้ไผ่ คำว่าสาย ใช้กับ ถนน แม่น้ำ ว่าว เช่น มีถนนหนึ่งสายในอำเภอนี้ คำว่าสายจึงเป็นลักษณะนามของถนน แม่น้ำ ว่าว เป็นต้น เรามาดูลักษณะนามบอกหมวดหมู่กัน ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ลักษณะนามบอกหมวดหมู่ คำว่า กอง ใช้กับคนที่ทำงานร่วมกัน เช่น ทหารหนึ่งกองร้อย กอง ใช้กับสิ่งต่างๆ รวมสุมกันไว้ เช่น ส้มหนึ่งกอง มะม่วงหนึ่งกอง ทรายหนึ่งกอง เป็นต้นคำว่าพวก ใช้กับคนที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มตามอาชีพ เช่น พนักงานสองพวก คำว่าหมู่ ใช้กับกลุ่มคนชนิดเดียวกัน เช่น ลูกเสือสามหมู่ เป็นต้นคำว่าฝูง ใช้กับสัตว์ที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เช่น ควายฝูงหนึ่งกำลังลงไปกินน้ำ นกหลายฝูงกำลังบินมาทางนี้ เป็นต้นเรามาดูอีกประเภทนะคะ ลักษณะนามบอกสันฐาน คำว่าวง ใช้กับสิ่งของที่มีรูปทรงวงกลม เช่น แม่ซื้อแหวนหนึ่งวง น้องสวมกำไลข้อมือหนึ่งวง เป็นต้น คำว่าหลัง ใช้กับบ้าน มุ้ง อาคาร ตึก ตู้ เปียโน เช่น มีบ้านหนึ่งหลัง ตู้หนึ่งหลัง มีเปียโนหนึ่งหลัง เป็นต้น คำว่าผืน ใช้กับสิ่งที่มีลักษณะแบนเป็นแผ่น อย่างผ้าหรือเสื่อ เช่น เสื่อหนึ่งผืน ผ้าสามผืน พรมหนึ่งผืน คำว่าผืนจึงเป็นลักษณะนามของเสื่อ ผ้า และพรม คำว่าแท่ง ใช้กับลักษณะของสิ่งที่ตันและกลมยาวหรือแบนหนา เช่น ดินสอหนึ่งแท่ง ยางลบหนึ่งแท่ง เหล็กหนึ่งแท่ง คำว่าแท่งจึงเป็นลักษณะนามของดินสอ เหล็ก และยางลบเป็นต้น คำว่าก้อน ใช้กับสิ่งที่มีลักษณะค่อนข้างกลม เช่น หินสองก้อน กรวดหลายก้อน ดินเหนียวสองก้อน เป็นต้น ต่อไป ลักษณะนามบอกจำนวน คำว่าคู่ ใช้กับของที่มีสองสิ่ง หรือกำกับกันอย่างช้อนส้อม เช่น รองเท้าหนึ่งคู่ ช้อนส้อมหนึ่งคู่ แจกันหนึ่งคู่ เป็นต้น ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ลักษณะนามบอกอาการ คำว่ามัด ใช้กับของบางอย่างที่ผูกรัดเข้าด้วยกัน เช่น ฟืนสองมัด ข้าวต้มหนึ่งมัด เป็นต้น คำว่ากำ ใช้กับผักหรือหญ้าที่มัดรวมกันเป็นกำ เช่น ผักหนึ่งกำ หญ้าสองกำ คำว่ากำ เป็นลักษณะนามที่เรียก ผักหรือหญ้าที่มัดไว้ มาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้กับคำลักษณะนาม ประโยค พระภิกษุเก้ารูปกำลังฉันเพล ดูคำที่ขีดเส้นใต้นะคะ คำว่ารูป จะอยู่หลังการบอกจำนวนเลข คือเก้าและรูปจึงเป็นลักษณะนามของคำว่าพระภิกษุ ประโยค กระต่ายสามตัวอยู่ใต้ต้นมะม่วง ดูคำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ คำว่าตัวจะอยู่หลังตัวเลขสามและตัวจึงเป็นคำลักษณะนามของกระต่าย อีกสักสองตัวอย่างนะคะ จะได้เห็นการนำคำลักษณะนามไปใช้ในรูปประโยค ตัวอย่างประโยค รถยนต์คันนี้บรรทุกคนได้สิบคน คำที่ขีดเส้นใต้คำว่าคัน จะเป็นลักษณะนามของคำว่ารถยนต์ คำว่าคนจะอยู่หลังการบอกจำนวน จะเป็นลักษณะนามของคำว่าคน อีกประโยคนะคะ นกหลายฝูง กำลังบินมาทางนี้ คำที่ขีดเส้นใต้ ฝูง เป็นลักษณะนาม ของคำว่า นก เป็นต้น เรามาสรุป คำลักษณะนามกันอีกครั้ง ดังนี้ คำที่แสดงลักษณะของคำนามข้างหน้า โดยมากจะอยู่ข้างหลังคำนาม หลังตัวเลข หรือคำที่บอกจำนวน วันนี้ เรามาเล่นทายคำลักษณะนามกันดีกว่า สักห้าข้อนะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดใช้ลักษณะนามคำว่า ก้อน ข้อใดคะ ครูจะให้เวลาสิบวินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลา เฉลย ข้อคอ ยางลบหนึ่งก้อน ข้อสอง ข้อใดใช้ลักษณะนามคำว่าดอก ข้อใดคะ ครูจะให้เวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลา เฉลย ข้อกอ กุญแจหนึ่งดอก ข้อสาม ข้อใดใช้ลักษณะนามคำว่า ด้าม ข้อใดคะ ครูจะให้เวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เวลา เฉลย ข้อคอค่ะ ปากกาสองด้าม ข้อสี่ ข้อใดใช้ลักษณะนามคำว่าดวง ข้อใดคะ ครูจะให้เวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลา เฉลย ข้อขอค่ะ สแตมหนึ่งดวง ห้า ข้อใดใช้ลักษณะนามคำว่า คัน ข้อใดคะ ครูจะให้เวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาค่ะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หมดเวลา เฉลย ข้ององู รถยนต์หนึ่งคัน นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัดกันไปบ้างแล้วนะคะ นักเรียนควรหาความรู้เพิ่มเติมจากใบความรู้ที่ครูแนบไฟล์ไว้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ